ถ้าคุณยังไม่อยากที่จะเรียนรู้ ไม่อยากที่จะทำความเข้าใจในระบบงานนั้นๆ คุณจะเข้าไปค่ะ เพราะมันไม่มีประโยชน์มันเสียเวลาของคุณค่ะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่คุณสนใจ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นประโยชน์ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันมีคุณค่าให้กับตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ เรามารู้จักกับระบบกันค่ะ วันนี้ไก่จะพูดถึงระบบ I am System โดยบริษัท Eastweb Group ค่ะ เขามีระบบการเรียนรู้ มีระบบในการส่งต่อ มีระบบ AI และระบบบอทช่วยให้คนที่ไม่เป็นออนไลน์ค่ะ ใช้งานได้ง่ายมาก เพราะ Eastweb Group ทำระบบ I am System ไว้ให้กับเรา 95% แล้วค่ะ 95% ใครที่เข้ามาแค่คุณกล้ากดค่ะ มันไม่พังค่ะ ระบบไม่พังค่ะ เพราะเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ทำมาเพื่อให้ทุกคนที่ไม่เป็นเลย ไม่รู้จักว่าจะทำอย่างไรเลยก็เป็นค่ะ มันกิ๊กตรงที่ว่าวันนี้ ธุรกิจบนโลกออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณไม่มีระบบ support นะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย ไปได้ช้ามาก สังเกตไหมคะว่าหลายๆบริษัท เริ่ม ทำธุรกิจผ่านแพลตฟอร์ม ผ่านเว็บไซต์ โดยที่เขานำระบบเข้ามาใช้ค่ะ I am System ก็เช่นกันค่ะ เป็นระบบที่คิดค้นขึ้นโดยคนไทย เป็นระบบของไทย คนไทยเก่งค่ะ แต่เพียงแค่ว่าบางทีไม่ได้รับการสนับสนุน แต่เราคือคนนึงอ่ะ เราคือคนไทยอยากให้คนไทยได้รู้จักกับแพลตฟอร์มของคนไทย ระบบของคนไทยที่มันไปเหนือเทคโนโลยีแล้วอะค่ะ วันนี้ Eastweb Group กล้าบอกได้เลยว่าเป็นระบบที่อัจฉริยะมาก และไปเหนือเทคโนโลยี เราจะไปเหนือให้เหนือเทคโนโลยีค่ะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะระบบของเราได้จัดเตรียมเอาไว้แล้ว ครั้งแรกที่ไก่ได้รู้จักกับ ระบบ I am System ตั้งแต่ปีที่แล้ว ไม่ได้เรียนรู้ค่ะ รู้แต่ว่าเฮ้ยทำไมมันแลยากจัง เฮ้ยทำไมมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนั้น แล้วเราเข้าไปฟังเราไม่เข้าใจอ่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ เรายังไม่ได้อยากรู้ 100% ไง เราไม่ได้อยากรู้ 100% เรายังไม่ลงมือ 100% ค่ะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ย วิ่งหาตัวตนของตัวเองไปทำเครือข่ายบ้าง ไปขายของ บ้าง แล้วก็ไปหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปวิ่งหา ในสิ่งที่เราอยากจะเป็นแต่ตัวเราอ่ะไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรแต่จริงๆแล้ววันนี้รู้แล้วค่ะว่าตัวเรานี่แหละคือตัวที่กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองอย่าไปวิ่งตามคนอื่นอย่าไปฟังคนอื่นมาก วันนี้จึงบอกกับตัวเองค่ะว่าอะละวันนี้ เทคโนโลยีสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วบนโลกออนไลน์ถ้าเราไม่ทันเทคโนโลยี เราไม่เรียนรู้กับเทคโนโลยีเราไม่เรียนรู้กับระบบงานระบบเครือข่ายระบบ อะไร Data ทุกๆอย่างมันมีระบบอะค่ะถ้าเราไม่เรียนรู้ ไม่มีทางสำเร็จค่ะ วันนี้ค่ะ I am System มีระบบให้คุณได้ใช้ฟรีแม้กระทั่งแค่คุณกล้าคลิกสมัครในครั้งแรก คุณก็ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วสิ่งที่คุณลงทุนคือโอกาสค่ะให้โอกาสตัวเองค่ะแย่นะคะถ้า ตัวเองไม่ให้โอกาสกับตัวเองค่ะหนึ่ง user เข้ามาสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าใครเนาะไก่ไม่รู้ว่าใคร ก็สวัสดีนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาทักทายกันค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะบอกว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณอยากจะใช้ระบบเป็นคานผ่อนแรง อยากจะใช้ระบบขับเคลื่อนธุรกิจของคุณอยากจะใช้ระบบในการส่งต่อสิ่งดีๆเพราะ Isweb Group มีให้คุณครบค่ะ ทั้งพลังงานบวกค่ะ ทั้งความยุติธรรมค่ะ ชอบตรงความยุติธรรมตรงที่ว่าวันนี้มันพระพูดถึงนี้หน่อยเนาะ ระบบยุติธรรมตรงที่ว่าวันนี้เขาได้ปลั๊กกับ ระบบไลน์ เขาเรียกอะไรอะเชื่อมต่อใช่ไหม ทุกคนเล่นไลน์เป็นค่ะบางคนอาจจะเล่น Facebook ไม่เก่งแต่เล่นไลน์เป็นระบบเมื่อเขาตั้งเอาไว้แล้วว่า คุณแค่แชร์ นามบัตรดิจิตอลของคุณเนี่ยที่คุณสมัครเข้าไปคุณจะได้นามบัตรดิจิตอลนะคะแล้วคุณแชร์ออกไปค่ะไม่ว่าคุณแชร์ไปที่ไลน์ไหนหรือกลุ่มไหนแล้วเขาคลิกเข้าไปนะคะนั่นคือคนของคุณ นั่นคือ Data ของคุณแล้วค่ะ เพราะเรามีระบบ จับค่ะ ระบบหลังบ้านค่ะ ช่วยให้เรานั้นรู้ว่าอ้าววันนี้เราส่งโอกาสเราส่ง สิ่งที่ดีๆที่เราอยากจะให้ทุกคนได้รู้จักกับแพลตฟอร์มที่ มีระบบช่วยเป็นคานผ่อนแรงให้เราทำงานได้ง่าย แม้ว่าจะมีใครก็แล้วแต่ค่ะที่ เขาส่ง แพลตฟอร์มเนี้ยหรือว่าคลิกแชร์ นามบัตรดิจิตอลเนี้ยไปให้เพื่อนคนนั้นคนที่สองคนแรกสมมุติว่าไก่ส่งให้เพื่อนคนแรกในบัญชีไลน์นั้นทุกคนจะมีบัญชีไลน์ถูกไหม แล้วเสร็จแล้วเพื่อนไก่ ก็ส่งไปให้อีกคนคนเดียวกันนี่แหละ แต่ คนแรกที่ไก่ส่งคือไก่ใช่ไหมไก่ส่งไปให้เพื่อนก่อนแล้วเขาคลิกดูแล้วระบบมันจำค่ะถึงแม้นานๆไปแล้วเฮ้ยเขาเคยเห็นระบบนี้นี่เอ้ยเพื่อนคนนี้เคยมาแนะนำแต่เขาจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครแต่เพื่อนอีกคนมาส่งให้อีกแนะนำอะค่ะ โดยผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะคะคนนั้นเป็นคนของไก่ค่ะ นี่คือความยุติธรรมหนึ่ง สิ่งที่ I am System ใส่ให้ไว้ ตรงที่ว่า เรารู้ก่อนเราก็รวยก่อนสามารถพูดคำนี้ได้เลยเพียงแค่ว่าบางคนอาจจะเห็นโอกาสหรือไม่เห็นโอกาสเพราะ I am System ค่ะเป็นระบบที่เขามี AI ทำงานมีบอททำงานให้และเป็นระบบที่คัดคนด้วยค่ะ บางคนไปทะเลาะกับบอทในห้องค่ะ อันนี้พูดถึงประสบการณ์จริงเลยเฮ้ยระบบเขาคัดคนขนาดนั้นนะคะ เพราะเขาไม่ได้ต้องการ จำนวน user ที่เยอะเกินไปแล้วไม่มีคุณภาพ user เข้ามาเยอะไหมเยอะค่ะแต่คนที่รู้จักกับระบบ I am System จริงๆรู้จักกับ ระบบที่ทำงานแบบให้บอททำงานจริงแล้วไปส่งต่อได้เนี่ยรู้เรื่องระบบจริงๆงานน้อยมากเขาจึงมองแค่ว่าเฮ้ย is web group เหรอระบบ I am System ก็ขายเว็บไซต์ไง แต่เขาไม่ได้รู้ไงคะว่าข้างในอ่ะ มันมีอะไรที่มากกว่านั้นเขาให้มากกว่านั้น เช่นวันนี้ค่ะถ้าไก่หยิบแก้วขึ้นมา บางคนอาจจะมองเผินๆค่ะทุกคน แก้วใบนี้ค่ะก็เป็นเหมือนแก้วน้ำทั่วไปอาจจะใส่น้ำเย็นอาจจะใส่น้ำอุ่นค่ะ แต่ เขาก็แค่มองข้างนอกว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละแก้วตัวเนี้ย แต่เขาไม่ได้รู้ค่ะว่าข้างในอ่ะไก่ใส่อะไร อุ้ยมันหอมมากเลยอ่ะ มันคือใบเตย มันคือขิงที่ไก่ใส่เข้าไป และบางครั้งไก่ก็จะใส่อันนี้ไปด้วยค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเวลากินอ่ะก็จะใส่ เกลือดำค่ะถ้าล้างลำไส้ มันมีคุณประโยชน์ของมันอยู่ในนี้ค่ะระบบ I am System ก็เช่นกันค่ะเขามีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่หลายๆคนไม่รู้ ถ้าใครที่ได้เห็นโพสต์ก่อนๆของไก่จะรู้ว่าวันนี้ระบบ I am System ได้ทำให้คุณแล้ว 95% อีก 5% แค่คุณคลิก แชร์รอรับรายได้ แต่คุณต้องเรียนรู้นะคะว่ามันสร้างรายได้ได้ยังไงบางคนค่ะ ไม่เก่งไม่เป็นค่ะไม่ต้องพูดค่ะแค่คุณสมัครเข้ามาฟรีแล้วคุณก็เอาลิงก์เนี่ยเข้าไปใช้เรามีห้องเรียนรู้ให้ค่ะมีคอร์สให้ค่ะ และที่สำคัญวันนี้ เขาเปิดโอกาสให้ นะบอกข่าวดีนะบอกข่าวดีเขาเปิดโอกาสให้คนไทยค่ะ เป็นเจ้าของร่วมกันค่ะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกันหรือเขาเรียกว่า partner นั่นแหละ ร่วมกันค่ะเขารับแค่ 5,000 user ค่ะคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งในประเทศไทยไหมที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนี้ หลายๆคนค่ะอาจจะมองไม่ออกค่ะว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอก็แค่เว็บไซต์แต่ถ้าคุณได้เรียนรู้คุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันมากกว่านั้นเพราะเว็บไซต์ไม่มีการ ตันค่ะ ไม่มีคำว่าล็อกดาวน์ค่ะ เพราะมันอยู่บนอากาศขายที่ไหนก็ได้ ทำงานที่ไหนก็ได้ค่ะเว็บไซต์ ไม่เช่นนั้นแล้วหลายๆแพลตฟอร์มจะไม่มีเว็บไซต์หรอกค่ะ ทำไมหลายๆธุรกิจเขาถึงมีเว็บไซต์ถึงไปจดโดเมน นี่คือคำตอบที่หลายๆธุรกิจค่ะ เขากำลังเอาระบบค่ะ เข้ามา ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของเขาค่ะ เพราะ Eastweb Group หรือ I am System เป็นมิตรกับทุกธุรกิจค่ะไม่ว่าคุณจะขายอะไรไม่ว่าคุณจะทำอะไรค่ะ ลองเปิดใจเรียนรู้ดูค่ะแล้วคุณจะรู้ว่าระบบ I am System นั้นมันอัจฉริยะโคตรอัจฉริยะค่ะ เรามีทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแล้วก็วันนี้นะคะโดยประมาณเนาะไก่ก็จะฝากไว้แค่นี้พูดแค่นี้ค่ะวันนี้เรื่องระบบโอ้15 นาที ก่อนที่จะไปทำธุระให้แม่เนาะ1 user 1 ล้าน user ค่ะคุณคือคนโคตรโชคดีที่เข้ามาเจอในห้องนี้สุดท้ายนี้ค่ะก่อนที่จะจบไลฟ์นี้เนาะก็อยากจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่คุณทำมันดีมากเสมอเพียงแค่ ในการกระทำหรือทุกๆเวลาทุกๆกิจกรรมอ่ะมัน มักจะมี โอกาสแอบแฝงอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณทำอะไรค่ะวันนี้วันพระใช่ไหมบางคนอาจจะเฮ้ย ฉันไม่ได้ไปวัด แต่ สิ่งที่เราไม่ได้ไปวัดระยะระหว่างนั้นน่ะมันมีโอกาสบางสิ่งบางอย่างให้คุณอยู่ที่บ้านได้ทำความสะอาดให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้เปิด YouTube เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าเฮ้ย I am System คืออะไรเปิด YouTube ดูสิ Search Google ดูสิแล้วคุณจะรู้ค่ะว่าทำไมถึงต้องรู้จักกับระบบ I am System นั่นคือโอกาส กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันแฝงอยู่ทุกที่ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเพียงแค่เราจะรู้ตัวหรือไม่แค่นั้นเอง วันนี้เป็นวันพระก็อยากให้ทุกคนเจอแต่สิ่งที่ดีงามแล้วก็ ไปที่ไหนก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่เรียกว่าง่ายสบาย ออเดอร์เข้ามาใครขายของก็ขอให้ออเดอร์ยอดเข้าเป้าแตกนะคะใครที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยใครที่กำลังกินข้าวอยู่ก็ขอให้กินข้าวด้วยความอร่อยอร่อยทุกสิ่งทุกอย่างตีให้เป็นพลังบวกค่ะและอย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจากโค้ชไก่ยิ้มสวยรวยพันล้านรักๆทุกคนนะคะขอทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ